น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ Sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการอธิษฐานจิตก่อนนอน ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญต่อไปด้วยนะคะ Sasomboon_channel มีเคล็ดลับดีๆมาบอกค่ะ แรงอธิษฐาน ก่อนที่เราจะหลับในทุกๆวัน เราจะพักร่าง เราจะหยุดร่าง ช่วงเวลากลางคืน คือช่วงเวลาที่ดวงจิตของเราบริสุทธิ์ที่สุด เราจะสื่อสารติดต่อ หรือเดินทางไปยังอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเราเรียกกันว่าความฝัน ให้ท่านผู้ฟังตั้งจิตอธิษฐาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน การท่องเที่ยว ต้องการมีชีวิตอย่างไร ให้อธิษฐานก่อนนอนนะคะ ข้าพเจ้าขออธิษฐานจิตให้ตื่นขึ้นมาเจอกัลยาณมิตรที่ดี การงาน การเงิน ได้งาน ได้เงิน พบเจอแต่เรื่องดี ให้ท่านผู้ฟังทำทุกวันแบบนี้ เพื่อส่งแรงใจให้ตัวเอง การมุ่งหวังแต่สิ่งดีๆ จะเหมือนการสะกดจิตตัวเอง ให้เรามีความมุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ แต่เป้าหมายที่เราวางไว้ หากเราวางที่ความเป็นจริง เราจะสามารถไปถึงได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว แต่หากเราวางเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ และใช้เวลานาน ระหว่างทางที่เราเดินทางไปหาเป้าหมาย มันจะเกิดความท้อ ความลำบาก เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่เราวางไว้ควรเอื้อมถึง เพื่อไม่ให้เกิดความล้มเหลวระหว่างทางก่อนที่จะถึงเป้าหมายค่ะ แรงอธิษฐานของเราจะเป็นเหมือนแรงผลักดันให้เราไปสู่จุดหมายนั้น และหากเราสร้างบุญใหม่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวัน จะเป็นการเพิ่มพลังบุญ เพื่อขอแรงสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และหากเราเชื่อมบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือ ท่านก็จะช่วยหนุนนำให้ชีวิตเราไปสู่เป้าหมายที่ดีที่เราตั้งไว้ หากไม่เกินแรงบุญค่ะ เรื่องราวที่นำเสนอนี้เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิต ไปสู่เป้าหมายที่ท่านตั้งไว้ในทางดี และไม่เหนือแรงกรรมค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง สวัสดีค่ะ